คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกหลังเกม ไทยพ่ายตุรกี 1-3 เซต อย่างที่แฟนกีฬาลูกยางทราบกันดีว่า ทีมตบสาวไทยอันดับ 14 ของโลกสร้างประวัติศาสตร์คว้าตั๋วเข้าสู่รอบนี้ได้เป็นครั้งแรก และมีคิวชนกับเจ้าภาพอย่างทีมชาติตุรกีดีกรีอันดับ 5 ของโลกท่ามกลางกองเชียร์ชาวเติร์กนับหมื่นคน ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเล่นอย่างไม่กดดัน ออกสตาร์ทได้ดีด้วยการได้เซตแรกไปก่อน แต่หลังจากนั้นเป็นทัพนักตบสาวเจ้าถิ่นที่เริ่มจับจังหวะของตัวเองได้ อาศัยตัวและชื่อชั้นที่ได้เปรียบเอาคืน 3 เซตรวดพลิกแซงชนะสาวไทยไปอย่างสนุก 3-1 เซต 2-3 2-5 2-5 1-5 25-18 และ 25-21 คะแนนตีตั๋วเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบอิตาลี ส่วนอีกคู่เป็นเซอร์เบียพบบราซิลพื้นที่ตรงนี้เราจึงขอหยิบความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากแฟนกีฬาวอลเลย์บอลทั่วโลกที่เข้าไปแสดงความรู้สึกในคลิปไฮไลท์การแข่งขันเกมนี้ทาง YouTube วอลเลย์บอลเวิลด์มาฝากกันว่า พวกเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับเกมนัดประวัติศาสตร์ ของลูกยางสาวไทยเมื่อคืนนี้ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลนั้นได้เข้ามาให้กำลังใจสาวไทยกันเป็นจำนวนมาก อาทิทีมไทยชนะในรายการนี้เยอะมากโอลิมปิกครั้งต่อไปพวกเธอต้องมาแล้ว ยากมากที่ทีมไทยจะเอาชนะตุรกีได้ แต่พวกเธอมาไกลด้วยการฝึกซ้อมที่ดีและโค้ชที่ยอดเยี่ยม สาวๆเหล่านี้จะไปได้ไกลกว่านี้อีกในอนาคต ฉันเป็นคนบราซิลแต่ช่วยเชียร์ทีมไทยเสมอขอให้โชคดีและสู้ต่อไปนะทีมไทยเพิ่มสีสันให้การแข่งขันด้วยพลังและความสุขของพวกเธอ แถมยังแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่มากขึ้นในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไป ยินดีด้วยไทยเป็นทีมที่มีเสน่ห์มากเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่รักพวกเธอ ถึงไทยจะแพ้ แต่ฉันภูมิใจในตัวพวกเธอทุกคนพัฒนาขึ้นเยอะมากจากทีมรองบ่อนจนมาติด 8 ทีมสุดท้ายได้ใจแฟนๆไปเพียบพวกเธอน่ารักและเล่นอย่างมีความสุขภายใต้แรงกดดันมหาศาล ฉันหวังว่าพวกเธอจะได้ไปโอลิมปิกในครั้งต่อไปนะเป็นต้นอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะการแข่งขันจะแพ้แต่สาวไทยนั้นก็ได้ใจคนไทยไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ